One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ฝ้ายเช่นเคยค่ะกินแซ่บแบบชยานันต์นะจ๊ะ วันนี้สิพามากินข้าวเที่ยงค่ะพี่น้องจ้าเฮ็ดงานเพิ่มไปแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้มีกับข้าวแบบอีสานอีสานบ้านเฮาเนาะ นี่ค่ะมีแกงอ่อมแกงอ่อมปลาดุกนาเนาะแล้วก็ มีซุปหน่อไม้กับซุบมะเขือค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีผักค่ะพี่น้อง บ่ได้ไปตลาดค่ะมื้อนี้มาเฮ็ดงานค่ะพี่น้องจ้า มา แซ่บๆนำกันค่ะกำลังเมื่อยๆเลย หิวข้าวอย่างค่ะค่ะพี่น้อง อ่าที่แรกตั้งใจว่าสิมื้อนี้สิไลฟ์สดทักทายอ่าเพื่อนๆเนาะทักทายพี่น้อง ยามเที่ยงกันค่ะ พอดีว่าเน็ตบ่เป็นใจค่ะพี่น้องหมุนอยู่ติ้วๆเลยเลยอัดคลิปเลยค่ะมื้อนี้ มา กินข้าวนำกันค่ะพี่น้องจ้ากำลังเมื่อยๆเลย ก่อนสิกินกะ ฝากพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ฝ้ายนะคะจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ มาค่ะพี่น้องจ้า กินกันเลยค่ะพี่น้อง มีข้าวโพด ข้าวโพดไว้แก้เผ็ดก็บ่เผ็ดหรอกวะ ค่ะอ่ะ กล่องข้าวน้อยค่ะทุกคน กล่องข้าวน้อยแต่หากว่า แซ่บๆคือเก่าค่ะ ขออนุญาตใส่มือคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า ล้างมือมาแล้วค่ะ เรียบร้อย แซ่บๆนำกันจ้า อืม แซ่บค่ะ อืม อ่อมปลาดุกค่ะแบบบ้านๆเฮาเลยค่ะพี่น้อง ปลาดุกนาตัวน้อยๆเนาะจักนาบ่นาจักเลี้ยงบ่เลี้ยง มันตัวน้อย เขาก็ว่าปลาดุกนาเนาะ อืม แซ่บ ฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตกสามมื้อติดแล้วค่ะ ตกก็ตกอัน ยามเราเลิกงานเลยค่ะพี่น้อง ขับมอไซค์กลับบ้านโอ๊ยจั่งแม่น ทั้งเปียกฝน ทั้งรถติด น้ำท่วมอีกต่างหากค่ะพี่น้องจ้า สู้ต่อไปเนาะ ไกลบ้านมามาหาเฮ็ดงานค่ะ อืม บ่มีผัก ปกติมักกินผักค่ะ ขาดผักบ่ได้เด้ กินได้ทุกอย่างค่ะพี่น้อง ผัก ผักกินได้ทุกอย่าง ยกเว้นหญ้า อืม น่าถนัด อืมไกลๆค่ะ กล้องน้อยๆนี่แน่นจริงๆเลยค่ะเขา แซ่บค่ะ ซุปหน่อไม้อ่อนดีค่ะ กรุบกรุบ อืม ปลาดุกตัวน้อยค่ะ ปลาดุกมันตัวน้อย อืม ยำพร้อมกระดูกแล้วค่ะพี่น้อง มั่นใจปะ เอาออกจังหน่อยบ่มั่นใจ อากาศดีค่ะ เย็นสบายไม่มีแดดค่ะทุกคน ครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้อัดคลิปค่ะพี่น้อง เลิกงานไปก็ฝนตกค่ะ บ่ได้ไปย่างตลาดเนี่ย บ่ได้หาแนวกินแซ่บๆมาสู่พี่น้องกิน ช่วงนี้ฝนตกค่ะ อยู่ต่างจังหวัดเนาะ อยู่บ้านนอกเราเนาะ โอ้ พากันไปหาเห็ด สะออนคักค่ะ ลางานเมือบ้านไปหาเห็ดซะบ่ คลิปนี้แวะมาทักทายพี่น้องค่ะ บ่ บ่ค่อยมีเวลาอัดคลิปเนาะ ช่วงนี้ ก็เลยใช้เวลานี่ค่ะ พักเที่ยง อัดคลิปทักทายพี่น้องกันค่ะ เดี๋ยวสิลืมกันก่อน ตั้งแต่ช่องน้อยๆเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเด้อจ้า ฝากพี่น้องเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ฝ้ายค่ะ คลิปนี้แม่ฝ้ายขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าสิพามากินหยังแนวแซ่บๆค่ะพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า